สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกประจำวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้พบกับคุณอภิรักษ์หานพิชิตวณิชและดิฉันกันนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ
กับผลกระทบจากการกราดยิงในฝรั่งเศสเมื่อวานที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนนะครับ นอกเหนือจากผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่มีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ ภาวะการไม่ไว้วางใจกันนั้นเกิดขึ้นในฝรั่งเศสในปารีสรวมไปถึงจุดอื่นๆด้วยนะครับมีการทำวิจัยกันก่อนหน้านี้นะครับว่าคนในฝรั่งเศสนั้นมีการนับถือศาสนาอิสลามประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจากการไปสำรวจจากความรู้สึกของคนทั่วๆไปคิดว่าอาจจะมีคนที่นับถือศาสนาอิสลามมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกแล้วก็ภาวะความหวาดระแวงที่กำลังมีขึ้นนะครับแต่ว่าหลายๆจุดก็มีความยินดีเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีการนำเสนอแล้วก็แสดงออกว่าเขาสามารถที่จะแยกแยะประเด็นที่เกิดขึ้นกับเรื่องของศาสนาได้เป็นอย่างดีครับ
ในขณะเดียวกันที่สหรัฐอเมริกานะคะ ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยกำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ อุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งทำให้หลายโรงเรียนในสหรัฐต้องปิดเรียนชั่วคราวค่ะ
ครับตอนนี้เราไปติดตาม ห้า ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันกันครับเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือนะครับหลายๆครั้งหลายๆคราของผู้นำสองคนก่อนหน้านี้ก็มีการจัดงานยิ่งใหญ่แต่ว่าเมื่อวานค่อนข้างที่จะเงียบเหงาครับ มีการคาดการณ์กันว่าประธานาธิบดีผู้นำคนล่าสุดของเกาหลีเหนือหรือว่าท่านคิมนี้น่าจะมีอายุประมาณ สามสิบสอง ปีครับซึ่งที่ผ่านมาประวัติส่วนตัวรวมทั้งวันเกิดของคิมก็ถูกเก็บเป็นความลับมาโดยตลอดแล้วก็มาถูกเปิดเผยเมื่อตอนที่เดนิส รอดแมนนักบาสเกตบอลอเมริกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับคิมท่ามกลางฝูงชนในการแข่งขันบาสเกตบอลที่เกาหลีเหนือในช่วงปีที่ผ่านมาครับ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนพันธมิตรรายใหญ่ของเกาหลีเหนือได้ออกมาแสดงความยินดีกับเกาหลีเหนือในวาระสำคัญนี้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับเกาหลีเหนือที่ไม่ได้มีการจัดงานฉลองวันเกิดให้แก่ผู้นำประเทศเพราะว่าวันเกิดหรือว่าวันครบรอบต่างๆก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับประเทศนี้เพราะขนาดวันเกิดของคิมอิลซุงผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือและเป็นปู่ของคิมจองอึนก็ถือว่าเป็นวันหยุดของประเทศที่สำคัญที่สุดและก็ยังถูกกำหนดให้เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ในระบบปฏิทินของเกาหลีอีกด้วยครับ นักวิเคราะห์มองนะครับว่าสาเหตุที่วันเกิดของคิมไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นวันสำคัญเพราะพิธีเฉลิมฉลองใหญ่โตนั้นก็จะทำให้ผู้คนอยากรู้ในเรื่องของอายุและก็สงสัยนะครับว่าผู้นำคนนี้มีประสบการณ์มากเพียงพอที่จะบริหารประเทศหรือไม่เมื่อเทียบกับคิมอิลซุงคิมจองอิลบิดาที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศตอนนั้นเขามีอายุ สี่สิบสอง ปีครับและจากการขาดประสบการณ์นี้เองนะครับนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าคิมเนี่ยมีนิสัยหุนหันพลันแล่นเห็นได้จากกรณีการตอบโต้กันไปมานะครับจากการที่สหรัฐกล่าวโทษเกาหลีเหนือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการแฮ็กข้อมูล Sony Pictures เพราะการสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Interview ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการลอบสังหารผู้นำเกาหลีนั่นเองนะครับล่าสุดนะครับ เอฟ บี ไอ ก็ออกมายืนยันนะครับว่าเกาหลีเหนือนั้นมีส่วนกับการแฮ็ก ข้อมูลของ Sony จริงนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็มีการแกะรอยสอบสวนไปพบ ไอ พี address ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มกระบวนการซึ่งเกิดขึ้นจากเกาหลีเหนือครับ
พูดถึงหนังภาพภาพยนตร์เรื่อง The Interview นะคะ คุณอภิรักษ์ทราบไหมคะว่าตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ออนไลน์ที่ทำรายได้สูงสุดของ Sony Pictures แล้วค่ะ นั่นก็คือ สามสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐนั่นเองค่ะ เรามาติดตามข่าวในอันดับที่ สี่ กันค่ะ มาดูความคืบหน้าในการพิจารณาคดีของเขมรแดงกันค่ะ ศาลอาชญากรรมศาลอาชญากรรมสงครามในกัมพูชาสั่งพักการพิจารณาคดีของอดีตแกนนำเขมรแดงสองคนค่ะ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เนื่องจากนายเขียวสัมพันธ์จำเลยคนหนึ่ง เกิดป่วยหลังจากศาลเริ่มพิจารณาคดีไปได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ นายเขียวสัมพันธ์ซึ่งมีอายุ แปดสิบสาม ปี อ้างว่ามีอาการวิงเวียนศีรษะทำให้ศาลต้องพักการพิจารณาคดี ซึ่งถือว่าทำให้กระบวนการพิจารณาต้องล่าช้าออกไปอีกครั้ง หลังจากที่ได้หยุดพักมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากทนายความของนายเขียวสัมพันธ์ปฏิเสธไม่ยอมเข้าร่วมการพิจารณาคดี นอกจากนายเขียวสัมพันธ์แล้วนายนวลเจียซึ่งเป็นที่รู้จักในนามสหายหมายเลขสองก็เป็นอีกจำเลยหนึ่งในคดีนี้ค่ะ อดีตแกนนำเขมรแดงทั้งสองคนเป็นหนึ่งในกลุ่มแกนนำที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนค่ะจากระบอบการปกครองเขมรแดงที่รับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของผู้คนราว หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน จากการสังหารหมู่ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเขียวสัมพันธ์และนายนวลเจียถูกตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิตจากการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยต่อมนุษยชาติหลังจากการพิจารณาคดีแรก ซึ่งทั้งคู่ได้อุทธรณ์คำตัดสินดังกล่าว การพิจารณาคดีนี้นะคะมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ แต่ว่าศาลอาชญากรรมสงครามของกัมพูชาเขาออกมาประกาศว่า อดีตแกนนำทั้ง สามสิบ คนมีความผิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ครับติดตามกันนะครับเพราะว่าทนายก็ไม่ได้เข้ามีส่วนในการร่วมรับฟังการพิจารณาคดีในครั้งนี้ด้วยนะครับมาติดตามข่าวในลำดับที่สามนะครับเราไปดูบรรยากาศในฝรั่งเศสกันครับ หลังเกิดเหตุการณ์กราดยิงเมื่อวานนี้นะครับภาวะความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นแล้วก็มีระเบิดเกิดขึ้นรวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับธุรกิจของพี่น้องชาวมุสลิมในประเทศฝรั่งเศสด้วยครับเมื่อวานนี้รายงานพบนะครับว่ามีการพบระเบิดซ้อมรบสี่ลูกถูกขว้างใส่มัสยิดแห่งหนึ่งในเมืองละมงซึ่งถูกลูกระเบิดแล้วก็อีกสามลูกนั้นไม่ทำงานแต่ก็ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้และนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีการยิงเข้าไปในมัสยิดอีกด้วยนะครับตำรวจฝรั่งเศสยังบอกว่ารายงานเหตุการณ์โจมตีมัสยิดหลายแห่งนั้นได้มีการระบุเข้ามานะครับตั้งแต่คืนวันพุธหลังเกิดเหตุสังหารหมู่ในสำนักงานของชัคลีเอฟโดนะครับและเมื่อเช้าวันนี้ได้เกิดเหตุระเบิดในร้านเคบับใกล้กับมัสยิดในเมืองวิลฟรองซูซาโอนนะครับทางตะวันออกของฝรั่งเศสแต่ไม่มีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ และสาเหตุของการระเบิดนั้นยังไม่มีการระบุแน่ชัดครับด้านนายกเทศมนตรีของเมืองวิลฟรองมองว่าการระเบิดในครั้งนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพุธที่ผ่านมาขณะที่นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสมานูเอล วาลได้สั่งเพิ่มการรักษาความปลอดภัยเพื่อเฝ้าระวังศาสนสถานของชาวมุสลิมและสถานที่ที่มีประชากรจำนวนมากอย่างเช่นศูนย์การค้าและก็สถานีรถไฟครับเหตุการณ์ในฝรั่งเศสตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับมีการยกระดับการเตือนภัยขั้นสูงสุดนะครับหลังจากที่วันพุธก็มีการยิงตำรวจล่าสุดนะครับมีการติดตามชายสองคนซึ่งเป็นสองในสามผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุนะครับซึ่งมีการพบกันว่าน่าจะอยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศสนะครับพบแล้วก็มีการแจ้งเข้ามาในขณะที่มีการเติมน้ำมันในสถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในอันดับที่สองและอันดับที่หนึ่งค่ะ